โอ้โห ทุกคนครับ มวยไทยเราทำกระหึ่มประเทศซาอุดิอาระเบียอีกแล้วครับ ประเทศที่บรรจุให้มวยไทยอยู่ในส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมของทหารอย่างซาอุดิอาระเบีย ปีนี้ไทยเราไปจัดงานมวยไทยมาสเตอร์คลาสนะครับ มีชาวซาอุดิอาระเบียเนี่ยร่วมเรียนกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย คนเลยทีเดียว แน่นอนครับ แอดมินไม่พลาดที่จะนำคอมเมนต์ของชาวซาอุดิอาระเบียชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ มวยไทยทำเอากระหึ่มซาอุดิอาระเบียอีกครั้งครับ เมื่อบัวขาวได้มีการนำทัพนักชกดัง ที่เป็นครูสอนมวยไทยนะครับ เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบีย ภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกับนักมวยไทย ครูมวยไทย และเหล่าบรรดานักแสดงมวยไทยโบราณครับ ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว มวยไทยมาสเตอร์คลาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ที่ยิมเนเซียม สนามกีฬาพรินซ์ไฟซอลบินฟาสสปอร์ตซิตี้กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ในการเปิดงานครั้งนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากอับดุลลาซิน อันบานัน ซี อี โอ สหพันธ์มวยไทยแห่งซาอุดิอาระเบียนะครับ ได้กล่าวเปิดงาน โดยมีนักมวยไทยผู้ฝึกสอนจากค่ายมวยไทยในซาอุดิอาระเบีย และผู้ที่มีความสนใจมวยไทยลงทะเบียนเข้าร่วมฝึกอบรมทักษะกีฬามวยไทยมากกว่า สามร้อย คน มวยไทยมาสเตอร์คลาสในปีนี้นะครับ จัดขึ้นในนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับการส่งเสริม อุตสาหกรรมด้านกีฬาของประเทศ เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ กำหนดให้อุตสาหกรรมการกีฬาเป็นหนึ่งในสาขาเป้าหมายหลักที่จะต้องได้รับการยกระดับสู่สากล จึงมีการเล็งเห็นความสำคัญ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว โดยมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนกีฬามวยไทย เป็นการบูรณาการมิติด้านกีฬาเข้ากับการท่องเที่ยว เพื่อเน้นดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สนใจมวยไทย ให้เดินทางกลับมาสู่ประเทศไทย อันเป็นการสร้างโอกาสและการนำเสนอบทบาทสำคัญในการประชาสัมพันธ์มวยไทยให้ได้รับการยอมรับเป็นวงกว้าง ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมวยไทยมาสเตอร์คลาสเนี่ยคือการเดินทางไปประชาสัมพันธ์ไปฝึกซ้อม ไปให้ความรู้ทักษะต่างๆในต่างประเทศ ปีที่แล้วก็ไปหลายประเทศนะครับ สิบ กว่าประเทศเลย มวยไทยกับการท่องเที่ยวเนี่ยร่วมมือกันได้อย่างดีนะครับ เป็นการผสมผสานได้อย่างลงตัวและสามารถดึงดูดคนที่สนใจมวยไทยให้มาเรียนมวยไทยในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีด้วย เข้ามาเรียนมวยไทยในไทยเขาก็มาท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยไปด้วย แน่นอนนะครับ มวยไทยเนี่ยกลายเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และการที่ไทยเราเอามวยไทยไปซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ มีผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยกลุ่มอายุเด็กเยาวชนวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนแนวทางวิธีการโดยทำอย่างไรให้นักกีฬาชายกับผู้หญิงมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น ซึ่งไทยเราก็มีนักกีฬาที่เป็นผู้หญิงและมีชื่อเสียงจำนวนมากนะครับ ซึ่งไทยกับซาอุดิอาระเบียจึงหารือกันว่าทำอย่างไรจะส่งเสริมนักกีฬากลุ่มนี้ไปถึงความสำเร็จสูงสุด ซึ่งเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกัน รวมถึงองค์ความรู้ที่จะสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ และแนวทางการร่วมมือด้านกีฬานะครับ ก็จะยิ่งช่วยยกระดับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศ ตอนนี้ขออนุญาตให้ใช้กีฬามวยไทยเป็นประตูสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งทางซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยยืนยันว่าหลังจากนี้จะยกคณะเดินทางมาเยือนประเทศไทย เพื่อต่อยอดความสัมพันธ์ต่างๆ ให้เกิดความร่วมมือกันอย่างเป็นรูปธรรมด้วยครับ ซึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันตกกำลังจะมีการแข่งขันกีฬาของกลุ่มชาติอิสลาม ซึ่งไทยเองนะครับก็มีพี่น้องชาวมุสลิมอยู่จำนวนมากนะครับ ในหลายๆชนิดกีฬาเนี่ยจึงจะหารือกันเรื่องของความร่วมมือและส่งการแข่งขันในมหกรรมกีฬาดังกล่าวด้วย เอาละครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับที่แอดมินได้นำมาฝากครับ ต่อไปครับเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวซาอุดิอาระเบียนะครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับมวยไทยของเราไปฟังคอมเมนต์พร้อมๆกันครับ อย่างมุมมองแรกนะครับบอกว่า เราเคยเห็นแต่ในทีวี วันนี้เราได้เรียนรู้ท่าพื้นฐานจริงๆ เห็นแล้วดูสนุกมาก มุมมองต่อมาบอกว่าซาอุดิอาระเบียนั้นกำลังเปิดรับกีฬาระดับโลกและมวยไทยคือหนึ่งในนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ มวยไทยทั้งทรงพลังและงดงามในเวลาเดียวกันขอเคารพประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับ ศอกกับเข่ามันดูดุดันมากๆ กีฬานี้ต้องใช้วินัยที่สูงและทักษะสูง มุมมองต่อมาครับ คนนี้บอกว่าวัฒนธรรมไทยน่าสนใจจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของการต่อสู้ แต่มีวิธีไหว้ครูด้วยก่อนที่จะทำการชก มุมมองต่อมานะครับ สักวันหนึ่งฉันอยากจะไปประเทศไทยเพื่อฝึกซ้อมมวยไทยที่นั่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า นี่แหละพลังทางวัฒนธรรมที่แท้จริง ประเทศไทยเขาทำได้ดีเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวซาอุดิอาระเบียคนนี้บอกว่า มวยไทยต่างจาก เอ็ม เอ็ม เอ อย่างไร แต่ดูแล้วมีความโบราณและทรงพลังมากกว่า เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยคือศิลปะการต่อสู้แบบผสมนะครับ คือการต่อสู้ที่มีผู้เข้าร่วมแข่งขัน สามารถเอาศิลปะการต่อสู้หลายแขนงเนี่ยมาใช้แข่งขัน อย่างเช่นมวยไทย มวยสากล ยูโด มวยปล้ำ คาราเต้ ประมาณนี้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า การจัดกิจกรรมแบบนี้มันทำให้เราได้เข้าใจวัฒนธรรม และกีฬาของประเทศไทยอย่างลึกซึ้งมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ เยาวชนซาอุดิอาระเบียเนี่ยควรมีกีฬาแบบนี้ที่มีทั้งวินัยและการเคารพครูบาอาจารย์ในบทเรียนด้วย มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามวยไทย มีประวัติศาสตร์อันลึกซึ้งเชื่อมโยงกับนักรบของประเทศไทยในอดีต มุมมองต่อมาครับ ถ้ามีการเปิดยิมมวยไทยในเจดด้า ฉันจะสมัครทันที มุมมองต่อมาครับ มิตรภาพระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ผ่านกีฬา นี่คือสิ่งที่ดีนะ มุมมองต่อมาครับ นี่ไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือศิลปะจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า ลูกชายของฉันตื่นเต้นมาก หลังจากที่เขาได้ลองฝึกมวยไทยในค่ายมวยไทยที่ซาอุดิอาระเบียครั้งแรก เขาชอบจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ริยาดกำลังกลายเป็นศูนย์กลาง กีฬาระดับโลก และมวยไทยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้ว มุมมองต่อมาครับ ขอชื่นชมครูฝึกจากประเทศไทยทั้งหมด พวกเขามืออาชีพจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ อยากเห็นการแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติในซาอุดิอาระเบียเร็วๆนี้ ความคิดเห็นคนนี้นะครับ บอกว่า พิธีไหว้ครูทำให้กีฬานี้แตกต่างจากกีฬาอื่นๆ มีความศักดิ์สิทธิ์และมีเกียรติด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยได้นำสิ่งที่แท้จริง และทรงพลังมาสู่ประเทศของเรา พวกเราซาบซึ้งใจจริงๆ มุมมองต่อมาครับ ฉันเห็นพวกเขาเดินทางมาที่ริยาดแทบทุกปีในการเผยแพร่มวยไทย และปีนี้ก็เช่นกัน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า วันนี้เพิ่งเข้าใจว่าทำไมมวยไทยถึงถูกเรียกว่าศิลปะแห่งอาวุธทั้งแปด มันครบเครื่องจริงๆ มุมมองต่อมาครับ มวยไทยคือกีฬาที่อันตรายที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ กิจกรรมนี้ทำให้เด็กๆที่บ้านเราได้เปิดโลกใหม่ ขอบคุณประเทศไทยที่นำมาแบ่งปันความรู้ และหวังว่าจะมีเครือข่ายในริยาดและเมืองอื่นๆทั่วซาอุดิอาระเบีย มุมมองต่อมาครับ จังหวะการเคลื่อนไหวมันดูดุดัน แต่ก็มีความเคารพและมารยาทที่สูงด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือกีฬาที่สร้างทั้งร่างกายและจิตใจ แข็งแรงจากด้านในสู่ด้านนอก มุมมองต่อมาครับ ไม่คิดว่าพิธีไหว้ครูจะงดงามขนาดนี้ มันให้ความรู้สึกขลังจริงๆ มุมมองต่อมาครับ เพิ่งรู้ว่ามวยไทยมีแบบโบราณและสมัยใหม่ด้วย ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงในฉบับของมัน มุมมองต่อมานะครับ นี่คือหนึ่งในกิจกรรมกีฬาที่ดีที่สุดที่ฉันอยากจะให้ลูกของฉันเข้าร่วม มุมมองต่อมาบอกว่า ถ้าคุณได้ลองฝึกท่าพื้นฐานของมวยไทย คุณจะรู้ทันทีเลยว่ามันไม่ง่ายเลย มันใช้สมาธิที่สูงมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ซาอุดินั้นกำลังก้าวสู่เวทีโลกของด้านกีฬา และการต้อนรับมวยไทย นั่นคือสัญญาณที่ดี มุมมองต่อมาครับ อยากให้กีฬามุสลิมมีกีฬามวยไทยบรรจุด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ มันคือมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยเลยนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ผมไม่เคยคิดว่าจะสนใจกีฬาการต่อสู้ของประเทศอื่นมาก่อน แต่มวยไทยเนี่ยเปลี่ยนมุมมองของผมไปเลย มุมมองต่อมานะครับ ประเทศไทยนั้นมีวัฒนธรรมที่น่าชื่นชมเหมือนกับประเทศของเรา การส่งเสริมผ่านกีฬานั้นคือแนวคิดที่ยอดเยี่ยม มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า นี่คือสะพานเชื่อมมิตรภาพระหว่างสองประเทศ ผ่านพลังของกีฬาได้เป็นอย่างดี ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอมเมนต์รายละเอียดที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากในคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่แอดมินยินดีที่จะนำเสนอนะครับ อยากจะเผยแพร่ต่อไปในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของเราที่ถูกเผยแพร่ยังต่างประเทศ ปีนี้ก็ในมวยไทยมาสเตอร์คลาสนะครับ แน่นอนครับคือบัวขาวนำทีมครูมวยไทยที่มีความสามารถนะครับ เดินทางไปที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบีย ไปให้ความรู้นะครับ ไปเปิดโลกให้กับชาวซาอุดิอาระเบียได้รู้ถึงมวยไทย ได้มีความรู้ทักษะต่างๆ เกี่ยวกับมวยไทยของเรา และมีการโปรโมทการเผยแพร่ไปในตัวด้วยนะครับ เอาละครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย อี พี นี้แอดมินมีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ